สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 65 เนาะตัวเด่นก็ 7 เนาะเด่น 7 ทั้ง 2 โจรเลยเด้อทั้งโจรเช้ากับโจร VIP ตัวรองก็คือ 5 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 7 5 9 40 41 42 45 46 47 49 แล้วก็ 43 91 92 93 94 95 97 แล้วก็ 99 3 ตัวก็871 872เน้นนะนี่871นี่871 178 872 278 ซื้อตัวนี้เลยเด้อหันเอานะ571 971 597 478 ตาม 91 เนาะแล้วว่าวันนี้ดาวโจนส์ VIP ต้องถูก 3 ตัวแน่ๆเลยอี871 178นี่เพื่อนๆหันเอานะเพราะมันเข้า3หางด้วยอันนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อต่อไปเป็นดาวโจนส์เช้า ตัวเด่นก็คือ7กับ2ตัวรองก็คือ3กับ5นะคะ70 72 73 75 76 79 2ก็20 23 25 26 27 29 30 32 35 36 37 39 50 51 52 53 56 57แล้วก็59 237 270 950 057 350 751 951 957ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทั้งสองดาวโจรเลยเด้อก็ขอให้เฮงๆปังๆนะ ของเราก็เข้าอยู่เด้อไม่ได้หลุดนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะ ถ้าไม่ชอบแนวทางก็รูดนะ957นะ แต่ว่า7เนี่ยมาแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ อย่าลืมเด้อดาวโจนส์ธรรมดาจะไปเข้าดาวโจนส์ VIP หรือดาวโจนส์ VIP จะมาเข้าธรรมดา แต่ว่า7มันหลักเดียวกันเนาะ5เราก็ให้รูดอยู่แล้วแหละเนาะ มันจะผิดแต่หลัก3ตัวเดียวที่มัน ผิดแปลกจากเขามาเด้อ3กับ4เนาะ ผิดแปลกจากเขามา อีตัวผิดนี่แหละ อีตัวผิดนี่แหละมันจะเข้าเขานี่มันจะมานี่นะ อีตัวที่มันต่างจากเขาระวัง3นะคะ แต่4นี่คงจะไม่มีหรอกน่าจะเป็น3 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคน โชคดีนะคะ ทั้งสองดาวโจนส์เลย สวัสดีค่ะ